เปิดเตาทำเห็ดย่างกันค่ะ สูตรนี้หอมเนยซอสฉ่ำใครก็ทำให้อร่อยได้ง่ายๆ เริ่มที่การเตรียมเห็ดนะคะ เราเลือกใช้เห็ดนางรมหลวงผ่าครึ่งและบั้งให้เป็นลายแบบนี้ เวลาย่างเห็ดจะได้สุกทั่วถึง และอย่างที่บอกนะคะว่าเมนูนี้ทำง่าย เพราะเรามีเตาไฟฟ้าไร้ควันของทีจีนเครื่องนี้ ตัวเครื่องจะให้มาพร้อมกับไม้เสียบ ให้เราสามารถทำบาร์บีคิวพร้อมกันได้ถึง สิบสอง ไม้ เห็ดที่เสียบไม้เสร็จแล้วนำเข้าลงเครื่อง มากไปกว่านั้นนะคะ เขายังมีชั้นล่างให้ใส่ด้วยเช่นกัน เลือกใช้โหมดบาร์บีคิวและหมุนปุ่มตั้งเวลา ไม้ก็จะหมุนอัตโนมัติแบบนี้เลย ระหว่างที่หมุนนี้เราก็จะคอยทาเนยแล้วก็ทาซอสเทริยากิลงไปด้วย และแน่นอนว่าสะดวกมากๆ เพราะว่าไม่ต้องคอยดูนะคะ เพราะเครื่องเนี่ยมันจะหมุนเอง ทำให้อาหารของเราเนี่ยสุกอย่างทั่วถึง และเตานี้ยังมีให้เลือกใช้อีกสองฟังก์ชัน โดยยังเป็นกระทะและเตาอบได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ตะแกรงที่มีมาให้ก็ยังสามารถใช้ปิ้งแบบนี้ได้ด้วย ซึ่งใครจะใช้วิธีไหนก็เลือกตามที่ถนัดได้เลยค่ะ เห็ดที่ย่างสุกแล้วนำจัดลงใส่จาน สุดท้ายเราจะใส่น้ำมันพริกเล็กน้อยเพื่อแทรกรสเผ็ด เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูเห็ดย่าง เอาไปทำตามกันได้เลยนะคะ บอกเลยว่าอร่อยมากๆ ที่สำคัญยังทำง่ายสุดๆ ด้วยเตาไฟฟ้าไร้ควันจากทีจีน ที่ใช้ได้ทั้งการปิ้งย่างทอดและอบ นอกจากนี้ชิ้นส่วนที่สามารถถอดออกได้ ยังช่วยให้ทำความสะอาดได้ง่าย ซึ่งถ้าหากใครสนใจเตาเครื่องนี้ก็สามารถกดที่ลิงก์หน้าไบโอได้เลยค่ะ